ใครมีแบงค์ร้อยโบกพระหัตถ์ในสมัยรัชกาลที่เก้าคุณสังเกตให้ดีนะครับเพราะว่าแบงค์ร้อยโบกพระหัตถ์นั้นนะครับ อาจจะมีมูลค่าสูงใบเดียวนะฮะ สามพันห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์ร้อยโบกพระหัตถ์รุ่นนี้กันนะครับ ก่อนอื่นก็นะสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของ ร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวานิชนะครับวันนี้ก็มาเป็นคนไลฟ์เองเลยนะครับนะสำหรับนะทุกท่านนะครับที่นะ ชอบที่จะนะ ซื้อของสะสมเก็บไว้นะครับก็วันนี้นะต้องบอกเลยว่ามีเยอะแยะมากมายมูลค่าหลายแสนบาทกันเลยทีเดียวนะครับกว่าจะหามาได้อย่างนี้ก็ยากลำบากหน่อยนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับนะที่แน่ๆนะฮะวันนี้นะครับนะผมจัดหนักจัดเต็มรถเต็มที่กันเลยทีเดียวเนาะ วันนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์ร้อยโบกพระหัตถ์นะครับวันนี้ผมก็จะอ้างหนังสือนะฮะเล่มนี้นะครับหนังสือคู่มือธนบัตรไทยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์ร้อยโบกพระหัตถ์นะครับสำหรับแบงค์ร้อยโบกพระหัตถ์ในสมัยรัชกาลที่เก้านั้นนะครับทำออกมาในช่วงที่นะในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็พระพันปีนั้นนะครับนะก็นะเป็นวันเรียกว่านะครบรอบราชาภิเษกสมรสและก็วันพระบรมราชาภิเษกในช่วงนั้นก็ครบหกสิบปีนะเป็นช่วงเวลาที่ครบหกสิบปีนั่นเองครับซึ่งในช่วงนั้นนะก็นะเป็นงานพิธีที่เขาจัดขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับสำหรับนะ แบงค์นี้ประกาศใช้นะครับเมื่อวันที่ห้า เมษายนนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสามเองครับขนาดจะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดจุดสอง คูณ สิบห้า เซนครับเหมือนเท่าๆกับแบงค์ร้อยนะธรรมดาแบงค์ร้อยปกติอะไรประมาณนี้เลยนะครับนะก็แบงค์ร้อยที่สมัยรัชกาลที่เก้าใช้ก็คือนะทั่วๆไปแบบนั้นเลยนะครับจำนวนการผลิต นะจำนวนการผลิตนะครับนะบอกไว้ว่าผลิตอยู่ที่สองหมวด ซึ่งสองหมวดนั้นนะครับสองหมวดนั้นก็มีหมวดนะ เก้า อาร์ กับ เก้า เอส นะ S นี่ไม่ไม่ไม่ใช่ S เนี่ยไม่ไม่ใช่แบงค์ไม่ใช่แบงค์ที่แบบว่าเป็น หมวดพิเศษอะไรอย่างนี้นะ S ปกติ S ปกตินะครับเป็นเป็นเป็น S ปกติทำมาสอง สองหมวด หมวดหนึ่งเนี่ยนะหมวดหนึ่งเนี่ย ผลิตมาประมาณเอ่อสิบล้านใบ นั่นหมายความว่าสองหมวดคือผลิตยี่สิบล้านนะจ๊ะ ยี่สิบล้านใบนะสำหรับรุ่นนี้นะฮะคู่มือหนังสือเล่มก่อนบอกไว้ว่า หนึ่งพัน เออ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อใบเล่นกันนะ คู่มือ นะ หนังสือเล่มใหม่บอกว่าประมาณสองร้อย ราคาที่เล่นกันจริงๆฟังแล้วเครียด ราคาที่เล่นกันจริงๆนะครับราคาที่เล่นกันจริงๆนั้น อยู่ที่ นะฟังนะราคาเล่นกันจริงอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่าไม่เกินหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทนะครับนี่คือราคาจริงอ่าแล้วรู้ไหมครับสิ่งที่ทำให้แบงค์นี้ มีมูลค่าเล่นกันสูงถึงใบละ ไม่ต่ำกว่า สามพันห้าร้อย ครับเพราะผมซื้อมา สามพันห้าร้อย บาทช่วงหลังมันโคตรหายากของหายากนะฮะ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีใครเอามาของมาขายละมีแต่คนเก็บเริ่มมีแต่คนเก็บละครั้งหนึ่งมันพุ่งไปใบหนึ่งนะฮะ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้มาเหลือประมาณนะ สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย วิธีการสังเกตแบงค์รุ่นนี้เหรอ ไม่ได้ยากอะไรเลยครับนะเป็นแบงค์ตัวอย่าง ทำไมผมถึงเอาแบงค์ตัวอย่างรุ่นนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นการอัปเดตราคาครับก่อนหน้านั้นอ่ะราคารับซื้ออยู่ที่ สามพัน บาทเองครับสำหรับแบงค์ที่ลึกตัวอย่าง สามพัน บาทเองครับตอนนี้คือราคาพุ่งขึ้นมาจากนะ สามพัน มา สามพันห้าร้อย แล้วอนาคตผมไม่รู้ว่าจะไปไกลขนาดนี้คือราคารับซื้อแต่ผมไม่รู้ว่าอนาคตจะมีมาหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆนะ ผมว่ามีโอกาสราคาพุ่งสูงขึ้น นะเพราะใบนี้ มันหาไม่ได้แล้วเริ่มหาไม่ได้แล้วครับจำนวนที่มีจำกัดนักสะสมไม่ยอมปล่อยทำให้แบงค์รุ่นนี้เริ่มที่จะหายาก ใครมีแบบเนี้ยตกลงราคากับผมได้ นะตกลงราคากับผมได้ใบหนึ่งประมาณอยู่นะ สามพัน ห้าร้อย บาทขั้นต่ำ ขั้นต่ำขั้นต่ำอ่าขั้นต่ำโอเคนะครับและนี่คือนะเรื่องราวของแบงค์ตัวอย่างวิธีดูแบงค์ตัวอย่างเนี่ยคุณจะต้องดูนะว่าเป็นเลขเก้าทศูนย์ ศูนย์ ศูนย์มีคำว่าตัวอย่างและก็จะมีด้านหลังจะมีกำกับเลขสี่ห้าหนึ่งห้า อ่าไม่ใช่สี่ห้าหนึ่งห้านะจะเป็นเลขจะเป็นเลขเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเลขเลขกำกับอะนะบางทีก็เจอเลขสวยคุณรู้ไหมถ้าเจอแบบพวกประมาณแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลขตองแปดแปดหรือราคาอาจจะพุ่งสูงกว่านั้นอีกเออนะพอเลขพอเลขอันนี้ก็เกี่ยวข้องนะเลขเลขแบงค์เนี่ยเลขเลขแบงค์ตรงนี้ก็เกี่ยวข้องอันนี้คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันในค่ำคืนนี้